8 เงียบแม่ปูตั้งร้อยเนี่ยเป็ดได้ไหน ปูตั้งร้อยเนี่ยเป็ดได้เลย ไอ้ไรแล้วกูไม่ตั้งเลยสมอง นั่นปูนับร้อยนั่นปูนับร้อย นั่นปูนับร้อย 108นั่นตัวหอยโข่งขาวร้อยนัวอ๋อ109เนี่ยตุ่มปูได้ตับมันกับร้อย ไม้ปู109 109ฟังลำประดอง ชาวยังคงลอยก็ เขียว อย่ามัวที่ อ๋อไม่ได้ลองกู เรื่องรองกาวรองสีทองมองจะไหวจูจอ นั่นกันไทยนั่นใครยกยอเดี๋ยวใช่แต่ตึงยกยอนก็ได้ปลามา ไม่รู้กูไม่ปักนับเปล่าเนี่ย รับไว้พิษลาว พี่รู้นี่ทำได้หลายอย่างพี่เต้ก็เก่งไหวพริบปฏิภาณครับ ถ้าว่ามึงร้องเพลงได้มึงไปอัดเพลงกันเถอะควรไม่ใจได้แต่เพลงใช่นั่งก็ได้พอนี่น่ะนั่ง กูเล่นตัวมันควรนั่งนี่ เล่นได้เพลง ในลองเล่นนั่งเล่นสักนิดว่าพอได้เล่นสังเกตพอเราไปทำงานไม่ลำบาก ท่านผู้ชมที่เคารพก่อนอื่น9 นิ้วของเราและเจ้าคณะสวัสดีครับท่าน10 นิ้วครับไม่พอดีเครื่องเลื่อยกินได้แล้ว1 นิ้ว คืนนี้มอบความสำราญความชื่นสุข จากแรกของนิยาย ที่นี่พระมหานครดินแดนธันวาคม พระมหานครธันวาคมนี้ก็มีองค์พระราชามกราคมพร้อมด้วยองค์ราชินีกุมภาพันธ์ทรงครองเมือง หลังจากอภิเษกสมรสก็มีฟ้าชายมีนาคมเป็นสักขีพยานรักแล้วก็ฟ้าหญิงเมษายน เป็นผู้น้อง ทั้งสองได้ตกลงไปเรียนวิชาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ฤาษีพุทธปาคม ก็เรียกว่าวัดมิถุนายน เรียนในวิชากรกฎาคมจนจบสาขาสิงหาคม ไปเจอกับบุตรของจอมยักษ์กันยายน มาจากเมืองตุลาคมชื่อว่ายักษ์พฤศจิกายน เสนอนิยายการแสดงเรื่องมนต์รักปฏิทินครับ มันพี่เลือนั่งทำไม
ป่าใช่ เราหนังรอคนครับ และตอนนี้มันใกล้สว่างแล้วยังแก่ว่างเลยครับผมได้ยินเสียงไก่กัน ไก่ที่ไหนพี่หนุ่ยในป่าไก่เตือนครับ ไก่อะไรนะไก่เตือน <laughs> ไก่เตือน ไก่เตือนครับ ไก่ป่านั่นเหรอมันครับ มัน แรงกลางก็ไม่เป็น แน่งแรงไงที่
ผมได้ยินเสียงไก่ป่ามันขันนะ
ไก่อะไรนะ
ไก่ป่า คุณไม่ได้ยินหรือไง
แกแม่มเจ้งไหนคุยมันเวอ
อ้าว คุณรู้อยู่แล้ว เข้าใจหรือเปล่า นี่มันเป็นป่าดงดิบ เราต้องบุกป่าแห่งนี้ไป
เราต้องบุกป่าใช่ไหม
ใช่
กูไม่ไป
ต้องไป
ไม่ไป
ต้องไป
แหมมันอาจุนเนี่ย บัดซบจริงๆเลยอ่ะ แล้วมันใกล้สว่างหรือยังพี่นุ้ยแกแล้วกับผมได้ยินไก่เตือนกัน มันขันยังไงกันเหมือนกับไก่บ้านครับ ก็กี่กลางเกิก แต่ไก่เตือนนี่ต้องใจมาแต่ปากีสถาน กันเปลือกันแปลก ก็กี่กลางเกิกเด้อ ไก่ปี้ได้กันติดเด้อก็ไปกัน อันตะไก่จีนกันเปลือเดนวนก็ขี้แล้วถังอ่ะ ถึงได้แล้วถึงได้แล้วก็ขี้แล้วทองอ่ะ แล้วเราจะทำยังไงพี่หนุ่ยเนี่ยหนังรออยู่นี่คนในขณะที่หนังรอเราหนังใต้ปัญหากัน ฮันเหรอพี่หนุ่ยครับ ใต้ปัญหาใต้ปัญหา ก้าเวลาผมนี่ในแจมใต้ปัญหาตอนอยู่โรงเรียนผมใต้ครูรำเลย ผมเขียนหนังสือครูอ่านผมว่าตาครูอ่านออก ผมยอมออกจากโรงเรียนถ้าครูอ่านไม่ออก โรงเรียนนั้นผมเอา ครูใหญ่พอมาถึงอ่านไม่ออกผมยิกออกปด แล้วมึงเขียนเปลืออ่านไม่ออกกัน โรงเรียนนั้นกูเอาละมั่วปน เปรตกัน พี่นุ้ยคือแชมป์ทายปัญหาครับ ตกลง ผมคือผู้ท้าชิง เดี๋ยวถ้าใครทายชนะผมจะให้รางวัลสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท น้อยเหยียดผมกูใช้ให้คอหัก บาทหนึ่งกูบอกว่า10 บาท10 บาทเพื่อ อันเจนเต่าเต็ดบอกว่าแบบตัน ตัน